และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเอง รับรองปลอดภัยแน่นอน อย่าลืม OverTopup ลื่นๆ ฟาร์ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าลืมครับ แอล ดี Cloud แอปสำหรับชาว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมการ ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Ragnarok M Classic นะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วก็ขอกันมาเพิ่มนะบอกว่าให้ทำส่วนอื่นด้วยก็จัดไปเลยท่านผู้ชมใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็รอ patch ใหม่ไปด้วยกันนะครับอ่ะเรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ในกลุ่มก็มีการเอ่อแชร์ที่อยู่ในวิลลิ่งกันนะ เดี๋ยวเราขออนุญาตยังไม่นี่นะครับ ไปในส่วนของห้องความรู้เหมือนเดิมเลย Discord ผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับ ใต้คอมเมนต์แล้วก็ Description นะครับ วันนี้เราจะมาจัด Tier List กัน แต่ก่อนจะจัด Tier List เนี่ย ขออนุญาตอธิบายก่อนเลย คราวที่แล้วผมอธิบายไปเลื่อนไป เดี๋ยวเรามาอธิบายอีกรอบ แต่หลักๆเลยผ้าคลุมเนี่ยมันมีไม่เยอะ อืมผ้าคลุมมันมีไม่เยอะ อันนี้มีแก้ไขนะโตะ เดี๋ยวเรามาดูว่าอะไรดีอะไรไม่ดียังไงก่อน แล้วเดี๋ยวผมจัด tier list ให้ tier list มันไม่ได้มีอะไรมากหรอก เพราะว่ามันก็แค่น่าใช้ไม่น่าใช้อะแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันก่อน อันแรกก่อนเลย Cloud Undershirt มันก็คือ Undershirt นั่นแหละ หรือที่เรียกกันว่าเสื้อกล้ามนะครับ ถ้าหากว่าดูแล้วเนี่ย ค่าทำเนี่ยก็ถือว่าต้องใช้ของใหม่เยอะเหมือนกันนะครับ โดยเสื้อเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่ดีว่าเอาไว้ใช้เหมาะกับสายคิไม่ว่าจะเป็น Knight คิแอดคิและล่าสุดจะมีจะมีพาราไปใช้ด้วย รวมถึงพ่อค้า Master Skill สอง ก็จะต้องใช้บริการในส่วนของ Undershirt เช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าจำเป็นไหมก็บอกเลยว่าเป็นจำเป็นมากนะหนึ่งในสี่ แล้วถ้า Master สาม Monk combo มาอาจจะได้ใช้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเสื้อที่ยอดเยี่ยมมาก ยังไงก็ดีอยู่แล้วนะครับ มาดูกันต่อ เอฟเฟกต์เพิ่มจากการอัพขั้น ทุกๆการบวกหนึ่งบวก cri dam หนึ่งเปอร์เซ็นต์และบวกถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อบวก สิบห้า และถ้าบวก สิบห้า ก็แถมไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์บวก แปด ทุกๆการบวกหนึ่งบวก auto attack สูงสุด แปดเปอร์เซ็นต์คิดในใจไว้ก่อนว่า tier อะไรนะครับ ขนาดนี้คิดในใจไว้ก่อนว่า tier อะไรนะครับ ไปดูชิ้นต่อไป อันชิ้นต่อไปนะครับ ผ้าคลุมอลิสหรือผ้าคลุมเจาะเกราะที่เคยใช้กันนะครับผ้าคลุมอลิสเนี่ยถามว่าใช้อะไรบ้าง ก็จะใช้เป็นส่วนสาย skill กายภาพทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าตั้งป้อมนะครับ Monk ปาบอลนะครับแอด master skill สอง Knight พ่นไฟ พาราที่ยังเจาะเกราะไม่ครบนะครับ และจะเล่น overband และอีกมากมายในอนาคตยังไม่นับพวก Bard Dance ที่สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูความสามารถที่เพิ่มขึ้นมากันนะครับ ความสามารถที่เพิ่มขึ้นมานั้นเมื่อบวก สิบห้า เจาะเกราะเพิ่มจากเดิม สิบห้า เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์และทุกๆบวกหนึ่งเพิ่ม skill dam อย่างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์สูงสุด แปด โอ้โหทดไว้ก่อนให้ tier อะไร ทดเอาไว้ก่อนนะผ้าคลุมยอดมหาชนแบบนี้ใช้หลายอาชีพเหลือเกิน ต่อมานะครับเอ่ออันนี้เดี๋ยวมีแก้นิดหน่อยนะครับ ก็พูดเรื่องเนตโต cloak หรือเนตโตกิ๊กก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wizard Sage หรือว่าจะเป็นในส่วนของเจเนวุนเนี่ยก็คงจะคุ้นชินกันอยู่แล้วสำหรับผ้าคลุมนัตโตะนะครับ ความสามารถหลักๆของนัตโตะเนี่ยก็คือการเพิ่มเจาะเกราะเพิ่มเอ่อ damage เวทและมีการเพิ่มตีเร็วด้วย แต่เมื่ออัพดาวมาแล้วเนี่ยบวก สิบห้า เนี่ยจะเจาะเกราะ Ignore M Def จากเดิมมีเท่าไหร่ไม่รู้แต่เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือเรียกว่าเพิ่มเจาะเกราะเวทให้เหมาะกับ patch ใหม่ที่กำลังจะเข้ามานี้เป็นอย่างดีเลยนะแถมทุกๆการบวกหนึ่งเพิ่ม skill dam อีกเหมือนกันก็จะเวทจะอะไรก็แรงขึ้นหมดนะครับ จะวุ้นจะวุ้นต่อยจะวิยิงจะเซสผ่าหรือว่าอะไรก็ตามแต่เป็นผ้าคลุมที่โหดจริงๆนะครับ tier อะไรทดไว้ก่อน ต่อมา Advanced Survival Cape หรือผ้าคลุมแท้งที่ทุกคนชื่นชอบนะครับ บวกเลือดบวกอะไรแบบนี้ อาชีพที่ใช้ก็มากมายนะครับ เสกซับพาราเพียวแท้งก็ใช้ได้ หรือจะเป็นพีทก็ใช้กันอยู่ เพราะฉะนั้นจากเดิมๆ Advanced Survival ก็นิยมอยู่แล้ว และพอมานี้เมื่อบวก สิบห้า เลือดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์และเพิ่ม skill damage reduct ตั้งแต่บวก แปด จนถึงบวก สิบห้า สูงสุด แปดเปอร์เซ็นต์ในเมื่อผ้าคลุมอื่นมี skill dam ผ้าคลุมนี้มี skill dam reduct แต่ไม่ได้กันตีธรรมดานะ ผมเราบอกเลยว่าสาย auto attack เนี่ยผ้าคลุมใหม่กันไม่ได้ แต่สาย auto attack อย่างเสื้อกล้ามเนี่ยมันแรงขึ้นนะครับ เออว่าถือว่าดีนะครับ ผมก็มีแอดอยู่นะ ต่อมานะครับ Golden Mantle นะครับ หรือว่า Blue Cape of Time ไอ้ผ้าคลุมสาย Attack Speed สูงสายซิสไนก็ชอบใส่กันนะครับ อันนี้เนี่ยการใช้ค่อนข้างที่จะไม่แพร่หลายเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมาถึงจุดผ้าคลุมเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใส่ Attack Speed กันมากขนาดนี้ เพราะว่ามันล้นแล้วนะครับ จะมีอยู่ไม่กี่อาชีพนะครับ ถ้าหากว่าพูดกันตรงๆเลยอ่ะก็จะมีสไนสาย Axis Break แรก ๆ ที่มันไม่พอ แล้วก็ยังมีพ่อค้า Master Skill สอง ที่เดี๋ยวจะลดความเร็วในการโจมตีลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ก็อาจจะได้ใช้บางคนที่เคยย้ายมาจากฮันอะไรแบบนี้ แต่มาดูความสามารถตอนออของดาวมาแล้วกันนะครับ เพิ่ม base Attack Speed จาก ห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สิบ เมื่อบวก สิบ บวก Attack Speed อีก ห้า เมื่อบวก สิบห้า Attack Speed อีก สิบ เมื่อบวก สิบห้า เพิ่ม เอ จี อีก ห้า และทุกๆการบวก แปด ขึ้นไปเนี่ย Attack Auto จากการตีธรรมดาเนี่ยบวกขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ลองคิดดูเองครับว่า tier อะไร เดี๋ยวผมมาจัดให้ตอนท้ายนะครับอืมต่อมานะครับ Street Fast Magic Cloak นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมกันกายภาพนั่นเอง หลายๆ คนบางคนก็เริ่มมีการใช้เช่นกันนะครับ ก็จะมีทางเลือกให้ใช้กันหลากหลายนะว่าจะใช้อันนู้นใช้อันนี้ หลักๆผ้าคลุมก็จะมีอยู่ สอง อันที่เป็นสายแทงนะครับ โดยผ้าคลุมนี้มันเป็นผ้าคลุมที่กันมองต่อยกันพ่อค้ายิงได้เป็นอย่างดีเลย มาดูกันครับว่าความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาจากของดาวเป็นยังไงบ้าง ของใส่เหมือนกับผ้าคลุมแท้งไอ้ Advanced Survival เหมือนกันเลยครับ ความสามารถเพิ่มเติมนะครับ ลด damage neutral หรือ damage ธาตุธรรมดาเนี่ยธาตุไม่มีกินธาตุมันจะมีเอ่อ Arm Cannon พ่อค้า แล้วก็มีมองต่อยเนี่ยมันจะเป็นกินธาตุไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เมื่อบวก ห้า เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์บวก สิบ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์บวก สิบห้า กันเวท สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมา ถามว่าดีไหม คือผ้าคลุมที่กันวิดีมากๆเลยนะ เพราะว่าเออคือถ้าหากว่าเราเทียบกับเอ่ ผ้าคลุม Advanced Survival Cape เนี่ยมันจะเน้นการบวกเลือด แล้วก็ป้องกันเนาะแต่ว่าอันเนี้ยเชีย Magic Def มาอีก สิบห้า ก็วีก็ต้องทำเจาะเกราะเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าถามผมผมก็ว่าไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรมาก เพราะว่าวีเนี่ยก็เองก็ได้เจาะเกราะจากส่วนของผ้าคลุมเนตโตได้จากการสมุดเจาะเกราะมันเยอะมากๆเลยนะ มันไม่พออยู่แล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์กัน skill damage reduc อีก แปด ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ผมมองว่าถ้าหากว่ากันทั้งหมดทั้งมวลแบบรวมๆเนี่ย เพราะว่ามองก็ไม่ได้มาต่อยตลอด เหมือนว่าอันนี้ก็จะคุ้มนะ เพราะมันได้เลือดมันก็กันได้หมดนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูนะโตะนี้เราพูดไปแล้ว Dope Cape อันนี้ก็เป็นผ้าคลุมแบบว่าไม่ได้มีคนสนใจมากนะ เรามาดูกันว่าความสามารถคืออะไรนะครับ หลักๆเลยก็จะเพิ่ม VIT เพิ่มเลือดนะ แล้วก็เพิ่มการกัน damage ระยะไกลอะไรแบบนี้ผ้าคลุมเนี้ยจริง ๆ แล้วเนี่ย เมื่อกี้ที่ผมบอกไปว่าผ้าคลุมเนี่ยมันกันในส่วนของ damage auto ไม่ได้เลย แต่ว่าผ้าคลุมเนี้ยกันได้ครับ ซึ่งเมื่อบวก สิบห้า แล้วเนี่ย เพิ่ม damage def เนี่ยไปเพิ่ม def เปอร์เซ็นต์เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยก็กัน damage auto attack แต่ damage auto attack ส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็น cri พอเป็น cri แล้วปุ๊บเนี่ย มันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะ แต่ว่ามันกัน damage auto reduc เนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ถามว่าดีไหมผมว่าไม่ค่อยดี กันอะไรได้ กันพ่อค้า master สองได้ที่ auto attack ก็นับ แล้วเจาะเกราะก็นับอะไรแบบนี้ครับ รวมถึงพาราเอ่อโอแบนก็ความเอ่อการใช้เนี่ยมันค่อนข้างเฉพาะทางไปหน่อย เดี๋ยวผมจัด tier list ให้ไปดูกันครับ เอาละครับก็มาเรียง tier list กันนะว่าผ้าคลุมเป็นยังไงกันบ้างครับ เอามาเรียงแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะ ก็มาดูอันแรกกันครับ Undershirt นะครับผมให้ทุกคนไปคิดแล้วใช่ไหมระหว่างที่ผมอัดว่า เอ้ย เอา tier list ไหนดี Undershirt เนี่ยมันต้อง S อยู่แล้วนะ เราวิเคราะห์กันไปเมื่อกี้ขนาดนี้นะครับ ส่วนต่อไปนะ ผ้าคลุมอลิสผ้าคลุมอลิสเนี่ยมันรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าใช้กันสำคัญขนาดไหนนะครับ ก็ให้ tier S เช่นกันนะครับ ส่วนต่อไป Blue Cape นะ Blue Cape เนี่ยผมไม่รู้ใครว่าไงบ้างนะ แต่ว่าณจุดๆนี้ผมให้ B นะเพราะว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแล้วค่อนข้างจะเปลืองเลยนะครับ พ่อค้าก็ใช้ไม่ได้นะ master ต่อมาแม้ว่าจะโดน attack speed แต่จูจอกเกาะก็ต้องใช้อะ snipe ก็จริง ๆ แล้วมันพอมีวิธีที่จะใช้แล้ว attack speed พออยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงสู้ไม่ได้นะครับ สู้ก็เลือกกล้ามไม่ได้ เอาไป B นะครับ ต่อมา Advanced Survival Cape อันนี้ผมมองว่าความสามารถเนี่ยค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับ แล้วก็ใช้ง่ายนะครับ อันนี้คือถ้าหากว่าส่วนตัวผมเนี่ย ผมให้ tier S แน่นอนนะครับสำหรับผ้าคลุมดาวในส่วนของเอ่อ Grey Elf นะครับ ต่อมานะครับ Steadfast นะครับ อันนี้เนี่ยกันมองดีเลยแล้วก็เพิ่มกัน Magic Def ด้วยเอ่อกัน Damage Skill Reduct เนี่ยถ้าใครทำมาอยู่แล้วใช้กับ High Fashion เนี่ย ก็คือใช้ไปยาวๆเลยนะครับ ยังไงมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าเนี้ยมัน stack กับ High Fashion เพื่อเพิ่ม Magic Reduct ได้ ความสามารถมันคือกันอยู่แล้วนะครับ คือกันอยู่แล้วยังไงก็ใช้ได้นะครับ แม้ว่าเอ่อ Advanced Survival เนี่ยมันจะเลื่อนเลือดนะ แต่ว่ายังไงแล้ว combo นั้นมันก็กันในส่วนของ M Damage Reduct มันก็กันวิที่ทำให้วิเนี่ยลิงเบาลงได้อย่างมาก ๆ เลยนะครับ อืม ต่อไปนะโตกิกนะครับ ก็ทุกคนมีดีกว่านี้เหรอ <laughs> ใช่ไหมครับ ทุกคนมีดีกว่านี้เหรอ ไม่มีนะครับ สายเวทต่างๆก็ต้องใช้นะครับ เอาไป tier S เลยเหมือนเดิมนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ Dwarf Cape นะครับ อันนี้เนี่ยการ long range แล้วใครเล่น damage ระยะไกลบ้างล่ะก็ไม่ค่อยมี ถูกไหมอืมมันก็จนกว่า meta วันหนึ่งจะกลับมาเนี่ย แล้ว auto attack ที่ผมบอกเนี่ยว่า auto attack เนี่ยมันมากัน auto attack กับ def เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ add knight ก็ไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่าไม่ได้ใช้ def เปอร์เซ็นต์แน่ๆ ถูกไหมสุดท้ายกันได้เฉพาะโตเฉพาะทางเกินไป ก็ต้องบอกเลยว่า ยากนะครับ ยากผมให้ในส่วนของ tier B วันนี้ไม่มี tier A ครับ มีแต่ S กับ B ไปเลยก็คือใช้กับไม่ใช้นั่นเองก็ต้องเข้าใจผมนะ เพราะว่าผ้าคลุมเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะอะไร เดี๋ยวต่อไปถ้าเราทำ tier list เนี่ยประดับเนี่ยมันจะเยอะและเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นประดับหรือไม่ก็ foot gear นะครับ อืม ก็เดี๋ยวมารอดูกัน foot gear เนี่ยก็น้อยเหมือนกันแต่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วก็ย้ำให้ทุกคนรู้ว่าเอ้ยอะไรมันเป็นยังไงนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับ ถือว่ามาทบทวนความรู้ในส่วนของผ้าคลุมกันไป อย่าลืมครับ การกดไลค์กด Subscribe ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้ต่อไป เจอกันคลิปหน้านะครับ